ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับคนนะคะสู่ช่องเจสเซียค่ะวันนี้อยู่เกม One Punch Man The Strongest เหนือเช่นเคยนะ มากันในวันนี้เวลานี้ก็นั่นแปลว่า เพิ่งแข่งศึกดวลจบนะ โอ้ย รู้สึกปวดหัวกับการแข่งศึกดวลรอบนี้มากจริงๆ คือเจก็ค่อนข้างมั่นใจอยู่พอสมควรนะ ว่าเราจะได้แบบที่2อะไรประมาณนี้ เพราะว่าตัวแบบตึงๆ เขาไปอยู่ฝั่งปีศาจกันหมด แล้วเจได้อยู่ฝั่งฮีโร่นะคะ ซึ่งเราก็ มั่นใจประมาณหนึ่งว่าเราก็ตึงอยู่ จากแบบจากการปั้นตรงปั้นตัวจากการนู่นนี่นั่นก็ พอจะมั่นใจในระดับหนึ่งนะว่าแบบ มันก็ เราต้องได้ที่2ที่3แล้วว่าเนี่ยตอนแรกมันผิดแผนนิดนึงในช่วงของการจัดตัวเจเข้าใจว่าเจมีหน้ากากหวาน ssr นะฮะ แต่ว่าเราไม่ได้มีหน้ากากหวาน ssr ฮะเราฝันไปว่าเรามีเจอุตส่าห์วางแผนว่าแบบเดี๋ยวเจจะจัดทีมนะเร่ง speed เน้น speed เราลัด damage burst ให้ตายให้หมดนะฮะแล้วดู ซีริว ผมก็ดันพลังโจมตีไป ดันไปที่ประมาณ 300,000 กว่าๆเนาะเจพอเจรู้ตัวว่าเจไม่ได้ในส่วนของอะไรนะไม่ได้ในส่วนของหน้ากากหวาน ssr เจก็เลยเปลี่ยนมาใช้มูเมงนะฮะ จะให้มูเมงมันกะให้มัน buff ในส่วนของซีริวใช่ไหมมันไม่ buff มันไปแบบว่าตรงนี้ <laughs> ซึ่งเจก็ไม่ชัวร์นะว่าแบบ skill มัน buff ตัวไหนกันแน่วะมันบอกว่า buff เพื่อนในทีมเนี่ยแต่ว่าเท่าที่คุยกับเพื่อนๆมาเขาบอกว่ามันชอบ buff ตัวที่มี ATK สูงๆแล้วก็ตัวที่ทำ damage หมู่อะไรเงี้ยตอนแรกเจนึกว่ามันจะ buff ไอ้นี่มันจะ buff ซุยริวให้เจนะ ถ้า buff ซุยริวเนี่ยมันก็พลังสูงสุดในทีมแล้วไงแต่มันดันไป buff อะตอมิกครับพี่น้อง <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้มา recap ในส่วนของการแข่งศึกดวลกันดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงบ้างอาทิตย์นี้บอกเลยว่าฝั่งปีศาจโคตรจะตึงนะฮะถ้าทุกคนอยากรู้แล้วเนี่ยว่าเซิร์ฟ594อาทิตย์นี้มีความมันความฮาความบันเทิงยังไงบ้างนะรบกวนกดไลค์คนละ1ไลค์นะแล้วก็ไป ดูกันเลย Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest นะคะที่ถูกที่สุดคุ้มที่สุดยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้ในส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะจ๊ะ ที่สำคัญผ่อนนานถึง10 เดือนเพราะบริการเติมเกมอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและออนไลน์เติมเกมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ24ชั่วโมงต้องที่ Richman Shop มีลุ้นๆกันอยู่2คนนะอยู่ๆมิตสึฮะมาจากไหนไม่รู้ มิตสึฮะเธอมาปาดหน้าฉันอยู่ๆเธอก็มาไม่ทันให้ตั้งตัวนะตอนแรกเจดูตัวเจคิดว่าไม่น่าแพ้มันจะแพ้ได้ยังไง มันแพ้ไม่ได้เป็นไปไม่ได้ที่จะแพ้เนี่ยเดี๋ยวพาไป recap ดูว่าเป็นยังไงนะส่วนศึกปีศาจนั้นก็บอกเลยว่าตึงๆนะฮะตึงจัดๆแล้วก็มีม้ามืดอย่างคุณอีวานนะฮะ ซึ่งเจพูดตามตรงว่าไม่เคยเห็นเขามาก่อนเลยแคนาดานะ ไม่เคยเห็นคุณอีวานมาก่อนเลยทุกคนแล้วอยู่ๆเขาก็โผล่มาเป็นม้ามืดที่โผล่มาตอนแรกเจไม่สนใจเลยเว้ยแล้วเจมาสนใจคู่แบบ8ทีมว่าแบบอ้าวอีวานสู้กับฟูจิเองอีวานชนะอีวานสู้กับโปรแกรมคุณโปรแกรมนะฮะจานแกมนะฮะเขาเอาชนะจานแกมได้ฮะผมงงเต็กเลยแล้วก็แบบเข้ามาดูนะว่าแบบสรุปอะไรยังไงอ๋อ ก็เลยรู้ว่า โกริบาสเขาโหดจัดนะฮะตึงๆอาทิตย์นี้นะให้3คำกับปู่บอมและให้3คำกับโกริบาสกันหน่อยคอมเมนต์กันหน่อยนะขอ3คำให้ปู่บอมและขอ3คำให้อีวานเอ้ยไม่ใช่ให้ โกริบาสนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่า ทำไม เจต้องขอ3คำให้กับปู่บอมนะ ทีมเจใช้ทีมนี้มาตลอดเลยนะตั้งแต่แข่งรอบแรกๆจนถึงรอบหลังนะฮะก็จะเป็นในส่วนของแก๊งนี้เนี่ย เจมั่นใจว่าเราชนะได้แน่ๆนะฮะนี่อะตอมิกปาดไป8ล้านนะ buff มาให้อะตอมิกอีกรอบนึงนะกาโร่ตีมากระดูกหักสีเหลืองนะฮะและอะตอมิกปาดไปจังหวะนี้หลังจากได้ buff กระหน่ำนะ30ล้านนะ ตายแน่เจคิดอย่างเงี้ยเจคิดในใจตายแน่เองตายแน่ดองดองอีกคือย่องนะฮะจังหวะนี้6ล้าน9นะโอ้โหแล้วซ้ำไปอีก11ล้านใครมันจะไหวยกเว้นปู่บอม เจมั่นใจว่าอุ้ยเลิกดูเลยเลิกดูจังหวะนี้ปู่บอมปาดมาจังหวะนี้ และปู่แฟง24พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วยเจเริ่มเลิกลักในจังหวะนี้เจแบบ <gasps> เดี๋ยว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 มันนี่ไม่ใช่ไม่ได้คาดคิดนะฮะแล้วอะตอมิกเจตายเลย แล้วดองดองอีคยองต่อยมาที่ซอมบี้แมน แล้วไปโดนปู่นิดนึงแต่ปู่มันเด้งกลับมาแล้วทีนี้ช็อตนี้แหละทุกคนป้างนะฮะระเบิดใส่หน้านะฮะ หมดทีม คือเจแบบนั่งเหม่อแบบ นั่งเหม่อเลยว่า เฮ้ย มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่ๆอะตอมิกเราเปิดสวยมาก ดองดองเราเปิดแบบไม่มีที่ติ แต่ว่า เราแพ้ ปู่บอมซึ่งหลังจากนั้นคุณมาริโอแล้วก็เอสคิดเนี่ยจะเป็นศึกปู่บอมตีกันละจะเป็นศึกปู่บอมตีกันเลยทั้ง3คนนะฮะมิตสึฮะนะฮะมาริโอเอสคิด ศึกปู่บอมนะฮะเจคิดว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอคิงมันเพิ่มเลือดขาว ถ้าเราไปลงเต็มที่ที่คิงเจคิดว่าคิงน่าจะล้าง meta ปู่บอมได้เราแค่อดทนรอไปอีก 1 2 3 4 อาทิตย์กว่าๆอาจจะได้ <laughs> เอสคิดกับมาริโอคือคุณเอสคิดเจเห็นเขาใช้ปู่บอมในศึกดวลมาแบบ บ่อยมากนะคะแบบจะเห็นเขาใช้ปู่บอมมาอยู่ตลอดนะคะแล้วก็คลิปก่อนๆที่เจไปตีคุณเอสคิดก็จะเห็นว่า ปู่บอมเขาโหดมากนะคะคือตีเจแบบหน้าหงายก็อันนี้คือไม่คาดหวังอะไรอยู่แล้วคือคิดอยู่แล้วว่ามันล็อกมงนะคะในจุดๆนี้ก็เลยให้ดูแบบ ดูคร่าวๆแล้วกันว่ามันเป็นประมาณไหนเนี่ย มาอะตอมิกเปิดมาจังหวะนี้นะและฝั่งตรงข้ามไล่โจมตีมา ฝั่งเอสคิดเนี่ยคือนอกจากเขาจะมีปู่บอมที่ค่อนข้างแรงแล้วนะฮะ ตัวอื่นๆเขาก็แรงไม่แพ้กันนะเขายังมีดองดองนะคะแล้วเขายังมีในส่วนของตัวอะตอมิกด้วยนะฮะ ดองดองฟาดมานะติดกระดูกหักแล้วไล่โจมตีไปจังหวะนี้เนี่ย มาปู่บอมมาแล้วจ้า หมัดสายน้ำทลายหินนะฮะจังหวะนี้ปู่แฟรงค์ มา คือดู คือเหมือนจะได้เปรียบนะเหมือนจะได้เปรียบเขามีในส่วนของหน้ากากหวานไงเขาเลยแบบได้ไล่เปิดก่อน แต่ว่า มันเป็นศึกของปู่บอมอะฮะผมพูดแค่นี้แล้วกัน <laughs> คือมันเป็นศึกของปู่บอมนะตัวอื่นคือเอาออกจากสนามได้เลยเอาเหมือนเอาปู่บอมมาสู้กันนะบอกเลย มาอะตอมิกฝั่งเอสกิดฟาดมาจังหวะนี้1 ล้านกว่า damage เนี้ยปู่บอมเอาจริงฮะ ปู่แฟงจ้วงต่อเนี่ย คือเอามาจ้วงของจริงอะบอกเลย <laughs> เอามาจ้วงของแท้เนี่ยและถัดมาเนาะมาดูในฝั่งปีศาจกันบ้างดีกว่าเจรู้สึกว่าฝั่งปีศาจเนี่ยค่อนข้างที่จะ peak ใน peak อยู่นะ คือ peak ใน peak peak หนึ่งคือไงคืออะไรอีวานคือใคร <laughs> peak หนึ่งคืออีวานคือใคร เอสน้ำทีเนี่ยไม่แปลกใจเพราะว่ารอบที่แล้วเจก็แพ้ให้ SMT นะฮะจะรู้ว่าทีมของเขาเนี่ยมันมี G4 เนาะ G4 มันค่อนข้างเผาแรงมากนะถ้าเทียบกับในทีมของฝั่งปีศาจเนาะ แล้วเขาก็มีในส่วนของไอ้นี่ด้วยเนี่ยกัดก่อนนะคะจากทาง ตัวนี้นะโกริบาสนะฮะ ซึ่งอีวานเนี่ยเขามาจากไหนไม่รู้ฮะเขาโผล่มาพร้อมกับ โกริบาส part 2ปะ มันน่าจะเป็น part 2และอาวุธด้วยนะเป็นโกริบาสที่มีอาวุธเฉพาะด้วยเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูในส่วนของศึกคุณโปรแกรมสู้กับคุณอีวานเลยละกันเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาซึ่งเจก็แน่นอนฮะว่ากดเชียร์คุณโปรแกรม <laughs> คือเจแบบเจไม่ได้ดูรอบเมื่อกี้ไงเจก็อะไรวะแล้วก็กดเชียร์ไปนะฮะ มาลูกเตะสลาตันมาก่อนเลยนะฮะฝั่งคุณโปรแกรมนะแล้วก็โบลอสฉีดจังหวะนี้โฮเซโฮโฮนะฮะไม่รู้พูดถูกพูดผิดพูดไปก่อนนะฮะแม่นอยู่อันเดียวดองดองอีคือยงนะฮะ <laughs> อีซากานายนี่ไงนี่คือแบบคือเจแบบ สบายใจแล้วเนี่ยสบายใจแล้ว ไม่น่ามีอะไร มาทำให้ผิดแผนนะเพราะว่าโกลิบาสเหลือเลือดขาว2หลอดนะฮะแล้วดูช็อตนี้ฮะจิ้ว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 อาวุธเฉพาะนะฮะเนี่ยอาวุธเฉพาะนะฮะ แล้วเลือดจากการที่โดนกัดกร่อนนะฮะมันจะ แสดงผลจังหวะนี้ฮะ ฟินิกเจาะมาฟินิกเจาะมานะฟินิกฝั่งนี้ฟื้นละฟื้นขึ้นมารับตีนะฉลาดมากคือเหมือนวางแผนมาหมดแล้วเนี่ยฟินิกเกิดขึ้นมาแล้วนะฮะนี่ฝั่งนี้ก็ไล่ทยอยนะโซนิกตัวละครอะไรนะคะก็เริ่มกลับมาเกิดนะฮะมาลูกเตะสลาตันจากทางเกวินเตะไปที่ฟินิกนะฮะก็ไม่เป็นผลนะฮะ และนี่โกลีบัส ถุยน้ำลายกลับมานะฮะโอ้โหแล้วตายไปเองและโบลอสกลับมาฉีดนะฮะเอาเขาไม่ลงจริงโบลอสคือกลับมาฉีดแต่ว่าโกลีบัสคือฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อนๆฉันแค่อยู่เฉยๆถุยน้ำลายไปนะจังหวะนี้ทุยทุยทุยนะฮะแล้วก็ระเบิดโดนกัดกร่อนตายนะ ดูดิทุกคนคือมันโหดร้ายมากอ่ะคือความแรงของการกัดกร่อนอ่ะ มันโหดมากเจน่าจะ ต้องคิดวิเคราะห์อีกทีหนึ่งสำหรับในส่วนของโกริบาสอาวุธเฉพาะนะฮะ คือมันโหดร้ายมากเอสน้ำทีนะฮะเจมาลุ้นช็อตนี้ว่า คือฝั่งนี้นะฮะจะเป็นในส่วนของ กัดก่อนกัดก่อนใช่ไหมก็คือจะมีราชาทะเลลึกนะคะแล้วก็มีโกริบาสที่เป็น double กัดก่อนนะฮะแต่ฝั่งเอสน้ำทีนะฮะจะเป็นในส่วนของกัดก่อนเผาไหม้ทุกคนคือเจก็คิดอยู่ว่า เอ๊ใครจะชนะนะฮะระหว่างศึกกัดก่อนไฟไหม้และศึก double กัดก่อนนะฮะก็ เป็นทางคุณกัดก่อนกัดก่อนนะฮะหรือว่าคุณอีวานนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูศึกกันหน่อยว่าศึกนี้มันจะเป็นยังไงเนี่ยคือโหดมากเจเพิ่งโอ้โหไม่คิดว่าโกริบาสมันจะแบบโหดขนาดนี้นะ เกลวินจะทำเอ็มทีนะฮะต่อยเตะมาเมื่อกี้เนาะแล้วก็พ่นน้ำลายไปนะตุ้ยไปเนี่ยแล้วคือฝั่งนี้คือเหลือแค่เดี๋ยวสักพักจะเหลือแค่โกริบาสเนี่ยสังเกตดูโกริบาสกับฟินิก เอาหมด โกริบาสกับฟินิกจัดหมดนะฮะนี่ถุยไปแล้วทุกคนถุยไปแล้ว damage ก็แรงอยู่นะฮะแล้วก็ยังไม่ได้โดนระเบิดกัดก่อนอีกนะ มาเจาะไปจังหวะนี้เกือบตายเกือบตายแต่ไม่ตายฮะลุกขึ้นมาอีก ยังไม่ตายฮะมีการเพิ่มเลือดให้ตัวเองด้วยนะ อันนี้ในส่วนของการเบิ้ลเลือดเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันเป็นในส่วนของอะไรแบบเขาเรียกอะไรนะเป็นในส่วนของอาวุธเฉพาะหรือว่าเป็นในส่วนของ skill หรือว่าเป็นในส่วนของ passive ในส่วนตรงไหนนะเพราะว่า เจ๊เพิ่งรู้ว่าโกริวะมันมีเด้งเลือดด้วยเหรอวะคือมันเด้งโหดมากเลยเมื่อกี้ทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึง ในส่วนของคุณอีวานกับเอสน้ำทีนะคะรอบชิงนะเพื่อนๆต้องจับตาดูดีๆนะเพราะว่าค่อนข้างที่จะเร็วมากนะฮะฝั่งคุณเอสน้ำทีเนาะก็เปิดก่อนมานะในส่วนของเกลวินนะคะแล้วก็เร่งความเร็วให้กับทางทีมเนาะเตะมาจังหวะนี้โดนโกลิบาสด้วยนะคะโดนราชาทะเลลึกด้วยนะคะคือตายไปเลยนะ อ่ะดูดีๆนะจับตาดูดีๆนะ นี่นะฮะ S E G4 S4 เฉย G4 ฉีดไปแล้วนะฮะติดเผาไหม้และติดกัดก่อนนะฮะมาถุยน้ำลายไปแล้วฝั่งทางโกลิบาสนะฮะของคุณอีวานทุยทุยทุยนะ15 ล้าน damage นะฮะแล้วตอนนี้คือเลือดลดรัวๆนะฮะจากการโดนกัดก่อนนะฮะและโซนิกเจาะเข้ามาอีกนะฮะจังหวะนี้คือแล้วอยู่เด้งขึ้นมานะฮะเป็นเลือดในส่วนของ เลือดเกาะเลือดเขาเรียกอะไรเลือดโบราณป่ะมันเป็นเลือดจุดเลือดม่วงอะเนาะ นี่ฮะเรียบร้อย เอสน้ำที อยู่ๆโดนกัดกร่อนหายหมดทีมมาทุกคนคือโดนกัดกร่อนแล้วก็หายไปเลยมันกัดกร่อนแรงมากแล้วคือคุณอีวานมาจากไหนไม่รู้ไม่ทราบนะกลับมาที่ในส่วนของประลองกันหน่อยดีกว่า เจมไม่เห็นนะฮะคุณอีวานอยู่ที่นี่นะ เขาอยู่ที่ไหนเอ่ย ตึ๊ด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 ไม่อยู่นะฮะอีวานอยู่ที่13พลังรวม3ล้านกว่าๆงงมาก แต่เอสน้ำที3ล้าน2เนี่ย ก็น่าจะ ทีมนี้แหละที่เอาไปตีเนี่ยในดูอีวาน อ๋อมี เปลี่ยนตัวนิดนึงปะ อ๋อเพราะมันเป็นปีศาจล้วนไงก็เลยใส่นี่ไม่ได้ก่อนแรงไปไหนอะขอ3คำฮะคลิปนี้3คำให้กับ ในส่วนของ อะไรนะ ปู่แฟงปู่แฟงขอ3คำ ในส่วนของโกลิบาสขออีก3คำนะคอมเมนต์กันมาหน่อยให้ส่วนโกลิบาสจะให้อะไรดีนะ กัดถึงตายแล้วกัน <laughs> กัดไม่ปล่อยอะไรประมาณนี้นะโหดร้ายมากสำหรับศึกดวลปีศาจเดี๋ยวนะจีขออนุญาตหาก่อนว่า อ๋อคุณโปเต้เจอกับคุณอีวานโอ้โห คุณโปรแกรมตึ๊ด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 อ๋อ อีซี่แมนเจอกับเอสเอ็มทีโอ้โหจบเลยแบบนี้นะก็ว่าทำไมไม่เห็นคุณโปเต้กับคุณอีซี่แมนเนาะเห็นแต่คุณโปรแกรมนะฮะมาแล้วฝั่งนี้ก็น่าศึกปู่บอมไม่มีอะไรจะพูด ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนี่ยสำหรับศึกดวลอาทิตย์นี้เนี่ยก็พลาดไปเช่นเคยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเล่นศึกดวลทวยเทพใช่ไหมเดี๋ยวมาใหม่นะฮะศึกดวลทวยเทพนะเจน่าจะเข้าไปรับของแล้วก็ตายเลย <laughs> ในส่วนของจังหวะศึกดวลทวยเทพนะคะเพราะเราไปเจอเขาเรียกอะไรนะ ไปเจอเซิร์ฟ ค่อนข้างโหดเหมือนกันเนี่ย59 5 5 590นะฮะก็ โหดร้ายพอสมควรนะฮะมีคิงเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วจะงงมากเลยว่าอาวุธเฉพาะของไอ้นี่ทำไมยังไม่มาวะ รู้สึกว่าเซิร์ฟก่อนหน้าเจมีแล้วนะอาวุธเฉพาะในส่วนของซุยริวนะฮะ อาวุธเฉพาะดองดองดองผมไม่ยอมเข้าเซิร์ฟฮะถ้าผมมีดองดองนะ อาจจะกระโดดเตะได้แรงกว่านี้เนี่ย ก็ไม่เป็นไรน่าเสียดายมากๆเดี๋ยวรอเขาเอามาอีกทีนึงสำหรับอาวุธเฉพาะดองดองเนาะดองดองอีคือยงของผมไม่มีอาวุธเฉพาะก็หง่อยเลยทีนี้อ่ะเป็นประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้นะคะยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เราเจอกันใหม่มื้ออื่นมื้อหือเจออาย